มาดูกันในบทวิเคราะห์ทางการเมืองนะครับซึ่งได้มีการวิเคราะห์เอาไว้กับแผนการของม็อบประชาธิปัตย์นะครับที่นำโดยนายสุเทพ เทือกสุบรรณที่มีการชักแม่น้ำทั้ง5มาใช้แต่แท้ที่จริงแล้วนั้นมีอยู่เพียงประการเดียวที่ต้องการก็คือการขับไล่นางสาวยิ่งลักษณ์และก็ตระกูลชินวัตรให้ออกจากเส้นทางของตัวเองติดตามได้ในคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน คอลัมน์เหยี่ยวถลาลม เรื่องแผนที่รู้กันทั้งโลก การชุมนุมทางการเมืองที่ยืดเยื้อมา 5 เดือนนี้ เริ่มจากนายสุเทพเทือกสุบรรณชักชวนผู้คนต่อต้านร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับสุดซอย เมื่อได้ชัยชนะขั้นที่ 1 นายสุเทพก็ปลุกผู้คนเพื่อก้าวไปสู่ชัยชนะขั้นที่ 2 นั่นคือล้มรัฐบาล นายสุเทพสร้างสัญลักษณ์บอกฝ่ายด้วยการเรียกผู้เข้าร่วมชุมนุมว่ามวลมหาประชาชน และตั้งชื่อว่ากปปส.พร้อมกับสถาปนาตัวเองเป็นเลขาธิการกปปส.แผนขั้นที่ 2 ของนายสุเทพทำได้สำเร็จเมื่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีถอยด้วยการยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่ อำนาจและหน้าที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เหลือแค่รักษาการ อำนาจรัฐแท้จริงถูกถ่ายโอนไปยังมือของกกต.และข้าราชการประจำซึ่งต้องทำตามที่กฎหมายกำหนด การชุมนุมทางการเมืองของนายสุเทพล่วงเข้าสู่แผนขั้นที่ 3 นั่นคือประหารชีวิตทางการเมืองยิ่งลักษณ์กับการขับไล่ตระกูลชินวัตร การเมืองไทยไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรนัก ตัวละครมีอยู่ไม่มาก บทบาทที่แสดงก็เดิมๆ ซ้ำๆ ซักๆ มองเห็นจุดมุ่งหมายหรือความต้องการได้ไม่ยาก แผนการเมืองตื้นๆแบบนี้ทั้งทหาร ตำรวจ ข้าราชการทุกหมู่เหล่าประจักษ์แจ้ง แต่งานนี้ดูเหมือนจะมีแต่ตำรวจเท่านั้น ที่รักษาหน้าที่ตามกฎหมายบัญญัติอย่างโดดเดี่ยว ทหารพยายามปลีกวิเวกออกไป ทำตัวเหมือนไม่ขอเกี่ยวข้องด้วย แต่พอเอาเข้าจริงๆ กลับมีกรณีตัวอย่างมากมายที่ชี้ให้เห็นว่ามีกำลังพลทหารบกกับทหารเรือนอกแถวมากมายที่เข้าร่วมเป็นผู้คุ้มกัน ทั้งทางลับและทางแจ้งให้แก่แกนนำผู้ชุมนุม ทหารบกกับทหารเรือถูกจับกุมพร้อมอาวุธสงครามนับครั้งไม่ถ้วน ตำรวจทำได้เพียงแค่ตรวจค้นจับกุมตามกฎหมายอาญาทั่วไป เพื่อระงับยับยั้งเงื่อนไขที่จะนำไปสู่ความรุนแรง ขณะที่ทหารไม่กล้าฝืนกระแสโลกล้มรัฐบาลด้วยกำลังอาวุธ แผนประหารชีวิตทางการเมืองยิ่งลักษณ์กับการขับไล่ตระกูลชินวัตรยังไม่สำเร็จ ใครจะรับมือบทพิฆาตต่อไป